สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อ้นศิลปะสิพามารับชม กระถางต้นไม้บอนไซ ตกแต่งด้วย เปลือกหอยจูบหรือ เปลือกหอยขมนี่พี่น้องนะนี่ครับพี่น้อง นี่ โครงสร้าง ของกระถางเขาก็ มีไม้แห้งพี่น้องไม้แห้ง ผ่าเป็นซีกน้อยๆแล้วก็ตัดเป็นท่อนจักสองสามท่อน นะครับพี่น้องแล้วก็มัดใส่ลวด ทำเป็นโครงสร้าง พอเรามัดลวดได้โครงสร้างที่เรามักแล้ว ตามรูปแบบที่เรามัก แล้วเราก็ผสมปูนพี่น้องผสมปูนสำเร็จหรือว่าปูน เอ่อซีเมนต์ เอามาใส่ทรายก็ได้พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่เฮ็ดบ่ยากพี่น้องเฮ็ดบ่ยากนี่ พอผสมปูนแล้วเราก็เอาปูนมาโอบพี่น้อง โอบ รอบโครงสร้างเราเลยพี่น้อง พอโอบรอบโครงสร้างแล้วเราก็ หาเปลือกหอยนะพี่น้อง เปลือกหอยที่เรากินแล้วนี่ครับพี่น้องเปลือกหอยจูบหรือหอยขมขมนะพี่น้องเด้อนี่ครับพี่น้อง พอกินหอยจูบหรือหอยขมแล้วเราก็นำเปลือกเขาไปล้างพี่น้องล้างน้ำแล้วก็ไปตากแดดพี่น้อง พอได้มา ได้เปลือกหอยมา เราก็มาเรียงเลยพี่น้องเลยเรียง เรียงตาตามตามแบบที่เรามักเลยพี่น้องเดี๋ยวลายใดก็แล้วแต่พี่น้องครับผม ผมก็ลายนี่แหละครับพี่น้อง ลายก็สิออกศิลปะ จักหน่อยจักหน่อย นี่ครับ ก็ถือว่างามเติบเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เด้อพี่น้องเด้อมาฝากพี่น้องครับผม หวังว่าคลิปนี้เป็นเกร็ดความรู้ให้หลายๆให้ผู้ใดหลายๆคนพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ้นศิลปะเด้อเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมคอมเมนต์เด้อครับพี่น้องเด้อ ประมาณนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ